พอเขาลงจากรถแล้วยืนอยู่เฉยๆ หันหลังให้สิงโต พอสิงโตเข้าขย้ำเขาก็ไม่ดิ้นไม่ร้อง ล่าสุดหมอธวัชชัยเล่านาทีสุดช็อก สิงโตขย้ำเจ้าหน้าที่ต่อหน้าต่อตา แต่แปลกว่าทำไมเขาไม่ขอความช่วยเหลือ และทั้งๆที่รู้ว่าบริเวณนั้นห้ามลงจากรถครับ กรณีเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่นายเจียนอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าหน้าที่ดูแลสิงโตในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ถูกสิงโตขย้ำจนเสียชีวิต ขณะกำลังลงจากรถโดยฝูงสิงโตได้รุมทำร้ายและรุมขย้ำเจ้าหน้าที่รายดังกล่าว ต่อหน้านักท่องเที่ยวจำนวนมาก ข่าวสดออนไลน์รายงานนะครับว่าหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ซึ่งเข้ามาท่องเที่ยวในสวนสัตว์พอดี เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนั้นเนี่ยขับรถไปโซนสิงโต ขณะเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาให้อาหาร ปกติเวลาให้อาหารจะเป็นรถที่มีลูกกรงและมีคนให้อาหารอยู่ในกรง แต่ตอนนั้นเห็นว่ามีรถของเจ้าหน้าที่ขับเข้าไป คล้ายกับรถกระบะเปิดกระจกสองข้าง แล้วเขาก็เปิดประตูลงมาจากรถ ยืนอยู่เฉยๆ ตนไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เราอยู่ในรถเราก็กลัว เขายืนอยู่คนเดียวโดยหันหลังให้กับสิงโต หันหน้าเข้าประตู ตอนนั้นรู้สึกแปลกๆ ตัวเองเห็นเจ้าหน้าที่ลงมายืนประมาณสักสามนาที ตอนแรกคิดว่าเป็นการแสดง คิดว่าเขาคุ้นเคย ตนเนี่ยไม่คิดว่าเขาทำอะไร แล้วมีสิงโตตัวหนึ่งก็ค่อยๆย่องเข้ามาตะครุบ แล้วดึงหงายหลังจนล้มลง ก่อนลากร่างไป แล้วมีสิงโตตัวอื่นเข้ามารุมขย้ำ ตนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ร้องขอความช่วยเหลือแต่อย่างใด คุณหมอก็บีบแตรครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็ช่วยกันบีบแตร เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นประมาณ สิบห้า นาที จากนั้นเวลาสักประมาณ สิบ นาที เห็นมีรถเจ้าหน้าที่ขับเข้ามาก่อนขับออกไป ต่อมาประมาณ ห้า นาทีก็มีรถเจ้าหน้าที่อีกหลายคัน ตัวเองเนี่ยคิดว่ากรณีนี้ควรจะมีการตรวจแอลกอฮอล์และตรวจสารเสพติดในร่างกายของเจ้าหน้าที่ เพราะว่าคนเราปกติต้องมีพฤติกรรมที่ตอบสนอง ตนมาเที่ยวที่นี่หลายครั้ง เห็นเขามีกฎชัดเจน มีความปลอดภัยสูง